สวัสดีคุณม่อน สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผม
หมดแรงหรือยังดันซะมา 51500
โอ้โห อย่างนี้ยังจะหมดแรงอีกเหรอ
อ๋อเหรอ ได้เยอะเลย
ได้ไหมล่ะ ตอนนี้ในเยอรมัน
AAV ไทยอินเตอร์ทรูมาหมดเลย
โอ้ย เริ่มจริงเหรอมาหมดเลยนะ
จริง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 พี่
<laughs> ก็ดูหุ้นตัวต่อไปก็หุ้นหวยออนไลน์มันหุ้นอะไรไม่รู้เนี่ย
ล็อกเลขของพี่มาป่ะเมื่อวานให้เก็บไว้ค่ะ
มาปะ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งค่ะ
ดูหน่อยดิ
ล็อกเล่มานิดเดียว10 ตังค์พี่
ล่ะอ๋อโอเค
10-20 ตังค์
ก็วันนี้ก็เป็นลักษณะของแหม
เอาต่อป่ะ
อย่าถามอย่างนั้นสิเดี๋ยวเราได้ไปคุยกันที่กลตแน่เลย
ไม่เกี่ยวพี่ขึ้นโชว์แล้ว
โอเค ประเด็นแนวโน้มของตลาดนะฮะตอนนี้เนี่ยเล่นกันอยู่ในสภาพของตลาดถ้าใครตามสภาพตลาดเนี่ยนะฮะจะพบได้ถึงว่าหุ้น
ค่ะ
ในกลุ่มแรกๆที่มาณวันนี้นะฮะณวันนี้เนี่ยยังมีปูนใหญ่เข้ามาช่วยถึง6 บาทนะครับแล้วก็แบงก์เทพเข้ามานะครับแล้วก็ปตท. TC มาเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของตลาดวันนี้เนี่ยโดยปริมาณการซื้อขายนะครับที่ระดับ 68,000 ตัดไปสัก 20,000 วันนี้ก็เหลือ 50,000 นะครับเป็นเพราะว่าตัดตัวของ CPO นะครับวันนี้ตัดออกไปซะนะครับก็เลยเหลืออยู่ประมาณสัก50,000 ล้านนะ50,000 ล้านนี่ก็ถือว่าเป็นระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นดัชนีวันนี้ที่ปิด พี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่เสาร์อาทิตย์นี้วันจันทร์วันมาฆะนะครับไปทำบุญเยอะๆครับทำบุญเยอะๆ
ช่วยดันตลาดนะ
นะครับเวลาเราได้กำไรแล้วเราต้องไปทำบุญนะเพื่อแผ่อุทิศกุศลไปนะวันจันทร์เราเปิดมา
ค่ะ พาแฟนคลับไปไหว้พระแล้วนะพี่ไปอยุธยากันเสาร์นี้
ดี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 ผมจะไป
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์นี้จะแวะไปที่ชะอำใครอยากไปทำบุญเดี๋ยวไปทำบุญนู่นนะวัดห้วยมงคลกันนะครับก็ไปไหว้พระฮะไหว้พระแล้วก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้นแล้วก็หุ้นวันนี้ปิดตลาดก็ดูหุ้นในแต่ละตัวที่ลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นยังแจ่มใสอยู่ครับยังเป็นทิศทางแจ่มใสนอนหลับฝันดีในเสาร์อาทิตย์นี้ฮะนะฮะแล้วก็วันจันทร์มาดูจากสภาพตลาดแล้วดูอาการของตลาดแล้วยังไม่น่ามีอะไรที่เป็นห่วง
ค่ะ
วันนี้แล้วเก็บหุ้นอะไรกลับบ้านดี
ค่ะ
นะฮะผมดูหุ้นที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ดูอาการของวอลลุ่มที่เข้าเนี่ยนะครับก็จะมีหุ้นของตัว อินทัชก็มานะดูเนี่ยดูผมดูตัวของจัสมินนะครับที่มีปริมาณการซื้อขายที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับหุ้นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็น อะไรฮะ BS BC มาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถือไว้นิดนึงใจเย็นอีกสักนิดนึงนะครับส่วนหุ้นที่เมื่อเช้าที่ให้ดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นหุ้นของ Samart นะครับวันนี้ก็คงจะ ดูว่า Samart ปิดตลาดเนี่ยจะสามารถปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าแต่แนวโน้มของตัว Samart ในระดับกลางก็ยังดีอยู่นะครับยังเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็วันนี้ลงไปสัก10 ตังค์นะครับถ้าใครอยากเอาเก็บกลับบ้านหน่อยก็ลองฮะลองสัก18 บาท 80เนี่ยนะฮะลองเก็บไปแล้วก็อาทิตย์หน้าคงจะได้ ในทิศทางแจ่มใสขึ้นนะครับในทิศทางแจ่มใสขึ้นกับภาพของตลาดวันนี้ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าตลาดยังไม่มีอะไรเลวร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ๆที่ลงทุนอยู่ก็ ยังไม่ต้องตกใจแล้วมากนักนะครับตลาดยังใช้ตัว GC ยังใช้ตัวหุ้นใหญ่อยู่นะครับนวรัตน์ในกลุ่มของผมยังเห็นนวรัตน์วิ่งดูเมื่อกี้นี้อยู่เลยนะโดยนะ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ไม่รู้ ฮะ โอ้โหบอกแล้ว5
WR
บาท5 บาท
อ๋อ
ถือไปยาวๆถือไป คุณม่อนจำได้ไหมผมเคยคุยสเต็กว่า12
ค่ะ
บาทตอนนี้จะไป40แล้วนะมีคนให้งานวิเคราะห์ของตัวสเต็กไป40แล้ว CK มีคนให้ไปเมื่อเช้านี้ก็บอกแล้วกลุ่มรับเหมาก่อสร้างไปหมดCK จะเข้าไปเสร็จถามว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ CK มั่งมีอยู่3ตัว BECL TTW CK ไอเนี่ยเป็นพวกของ CK Power ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มทั้ง3กลุ่มนี้นะครับโดย TTW เนี่ยอาจจะเป็น fundamental จ๋ามาหน่อยนะครับแต่ BECL กับตัว CK เนี่ยนะครับเขามีเรื่องมี story ที่จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มยังจับใจได้อยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมวันนี้ฝากหุ้นที่ไว้ในใจตัวหนึ่งนะครับไว้ long term investment อย่าลืมว่าหุ้นหวยออนไลน์เนี่ยนะครับก็ลองเก็บไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับโอเคผมไปละเดี๋ยว
ไม่ให้ไปขอราคา
ไม่ให้ไปโอเคเฮ้ยคุณจะถามผมเรื่องอะไรสองตัวหุ้นอะไรอ่ะ
แล้ว ขอ ของตัวหุ้นอ๋อไทยอินเตอร์ที่พี่เคยคุยอ่ะ
บิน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 
บินต่อ AV นะ
บินบิน บินบิน
บินไปถึงไหนพี่บิน
บิน ผมไม่รู้ว่าบินบิน
อุดรขอนแก่นหรือว่าบินไปนิวยอร์ก
ไกลไกลไกล AV เนี่ยบินไปจนถึงไอ้จีนไง แต่การบินไทยเนี่ยเริ่มบินใหม่นะเริ่มดูตารางบินละ
ตีตั๋วครั้งนี้เอาให้จบที่ไหน
นะ ถ้าตารางบินเนี่ยถ้าตารางบินไปเนี่ยก็คงตอนนี้วิ่งไปอุดรมันคงไม่พอต้องไปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนละ
อ๋อ
เชียงราย
เชียงไทยอินเตอร์เหรอคะหรือแอร์เอเชีย
ครับใช่ใช่ไทยอินเตอร์เด็กแอร์เอเชียมันไปของมันอยู่ละ
ราคาตอนนี้ถือว่าถึงเชียงใหม่แล้วล่ะคะ
อะไรหัวเราะ อย่างก็แค่อุดรเนี่ยตัวเองให้แค่อุดรเนี่ยเขากำลังบอกว่าผมกำลังบอกว่าแนวโน้มระยะกลางระยะยาวเนี่ยคงจะไปไกล
ยัง เออ
นะครับก็คงเป็นในทิศทางแจ่มใสขึ้น
แล้วล็อกเลขไปถึงไหนจ๊ะหวยจะออกอ่ะพี่ออกเลขอะไรคะ
ไม่รู้
เลขที่ออก
นะ ไม่รู้นะขอร้องได้โปรดเถอะ
ขอร้อง
ได้โปรดเถอะ ไม่ออกตามสายขอโปรดได้โปรดเถอะแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันโอเคครับ
ได้เดี๋ยวเราไปเจอกัน มุบมิบมุบมิบขอบพระคุณค่ะ
ตัวเอง
ค่ะ
ไปไหนตัวเองไปอยุธยาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผมไปหัวหินไปชะอำเจอกันตรงไหนดีกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันตามสายแล้วกันนะครับไปทำบุญ
โอ้ เดี๋ยวไปเจอ FM 97 FM 97ม่อนทำงานต่อวันจันทร์พี่เดี๋ยวทองขอทองกับพี่
นะครับ โอเคครับ วันเดี๋ยววันอาทิตย์ต้องคุยไหมเนี่ย
วันไหนอะ
วันอาทิตย์ต้องคุยกับคุณไหมไม่ต้องคุยแล้วเนี่ย
คุย อุ้ยทำงาน7 วันค่ะ
คุยเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคอย่างนั้นวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวขอทำการบ้าน2 วันแล้ววันอาทิตย์อยากถามอะไรตอบให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอทำการบ้านก่อนนะครับ
คุยกันที่ Sweet FM เราจะหวานแหววกันที่ช่องนั้น
จ้ะ จ้ะจ้ะวันอาทิตย์นะคะ
พี่สุเชษฐ์ทองขอทองหน่อย
โอเคค่ะ ทองดูภาพของทองแล้วเนี่ยฮะภาพของใครที่ลงทุนทองอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับทองนะช่วงนี้เนี่ยมีนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มพูดแล้วว่าทองเนี่ยเป็นจุดที่
ค่ะ
อะไรอ่ะหนึ่งที่บอกว่าไม่ให้ขายโอเคจะให้ซื้อหรือยังขอดูอีก2 วันนะครับเสาร์ที่นี้ดูคืนนี้คืนเดียวนะครับเพราะไม่ต้องขายถูกแล้วนะครับแต่จะ rebound เลยหรือเปล่าขอดูคืนนี้ขณะนี้เนี่ยทองที่ตลาดในยุโรปนะครับทองที่ตลาดในยุโรปเนี่ยในยุโรปมีลักษณะของการเดี๋ยวผมขอดูนิดครับขอดูข้อมูลนิดนึง
ค่ะ
ตัวของ commodity ทองในยุโรปนะครับในสายยุโรปเนี่ยตอนนี้ commodity ทองในสายยุโรปยังเป็นลักษณะของการแกว่งๆอยู่นะครับ ยังปรับขึ้นมา5เหรียญนะครับ Gold Spot US Gold Spot ในตัวของ COMEX Gold ก็ได้แค่2เองนะครับในยุโรป Gold Spot ในยุโรปขึ้นมาแค่เหรียญเดียวนะครับแล้วก็ใน Gold Spot ใน อียิปต์ในญี่ปุ่นก็ประมาณ3เหรียญเอง ยังไม่ชัดเจนนะภาพยังไม่ชัดเจนแต่ต้องขาย ยังไม่ต้องขายห้ามขายเด็ดขาดนะครับใครมีทองตอนนี้ห้ามขายเด็ดขาด
ซื้อได้เปล่า
คืออาการตื่นตระหนกเนี่ยมันหมดไปแล้ว
ห้ามขายนะ
แต่อาจจะมีลักษณะของการแกว่งแคบๆนะแกว่งแคบๆก่อนซื้อวันนี้กับการซื้อนะวันจันทร์ผมว่าซื้อวันจันทร์สบายใจกว่าซื้อวันนี้
อ๋อเอ๊ะวันจันทร์วันหยุด
นะเพราะว่าคืนนี้ทางสายอเมริกาจะเป็นสายตัดสินว่าจะคิดยังไงกับทองผ่านตลาดทุนนะผ่านตลาดทุนผ่านค่าเงินนะครับคืนนี้จะผ่านตลาดทุนผ่านค่าเงินว่าเขาคิดยังไงในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นใน 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้โชคดีอย่างหนึ่งที่ดาวโจนส์ไม่ได้ลงช่วงแรกดาวโจนส์ลงไปถึง 80 จุดนะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นมา 40 จุดถ้าคืนนี้ในดาวโจนส์เนี่ยเป็นลักษณะทรงๆตัวได้นะครับก็วันจันทร์ซื้อทองยังไม่สายครับขึ้นมาอีกนิดเดียวเราต้องการ หมูจากประมาณ 1,600 กว่าเนี่ยลงมาเหลือ 1,500 กว่าแล้วเหรียญเนี่ยนะฮะ ถ้าจะดีดกลับขึ้นไประยะสั้นๆก็ต้องไปทดสอบ 1,600 1,620 นะฮะเพราะนั้นมันยังแกว่งไปไม่ได้เพราะนี่คือบวกแค่เหรียญเองยังช่างมันนะฮะแต่ดูให้ชัดพอดูให้ชัดแล้วซื้อวันจันทร์เนี่ยพอมันชัดแล้วซื้อวันจันทร์ให้มันวิ่งยังไงก็โอ้โหเราจะได้ซื้อแบบสบายใจซื้อแล้วให้มันได้สัก20เหรียญ30เหรียญยังดีกว่าที่ซื้อแล้วต้องจุดธูปจุดเทียนคอยขอพรพระผมว่ามันเหนื่อยฮะ
แต่ถ้ามีอย่าเพิ่งขาย
นะฮะ อย่าเพิ่งขายตอนนี้ห้ามขายบอกแล้วห้ามขายนะมันคือเทรนมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะแล้วข่าวที่บอกว่าโซลอสเอามาขายเนี่ยมันก็ขายนานแล้วนะฮะขายนานแล้วตอนนี้แค่
ค่ะ อ๋อข่าวเก่า
Impact ตลาดเท่านั้นเองนะครับครับโอเคไว้เดี๋ยววันอาทิตย์เราเจอกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ